สวัสดีครับผมตอนนี้คือผมอยู่ในเอ่อในตัวเมืองนะครับก็จะมีคลิปที่ผมมาอยู่ในตัวเมืองนะก็ตอนนี้ก็มาก่อนครึ่งชั่วโมงใช่ไหมผมก็เลยเอ่อมาพูดดีกว่านะครับอ่าเกี่ยวกับเอาสายไหนดีอะเอาสายไหลแล้วกันนะครับผมว่ามันคืออะไรสายไหลในนิยามของผมนะครับบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าไม่ต้องมายึดก็ได้ครับกับผมนะครับประมาณว่าเมื่อเราครับจุดเริ่มต้นนะครับเราเมื่อเราได้งานแล้วนะครับก็จะไม่ยอมนะครับคือไม่ยอมตีเปล่ากลับมาที่เดิมแน่นอนอย่างเช่นเราอยู่หลักสองใช่ไหมเราได้งานไปเราไม่ตีเปล่ากลับมาอยู่หลักสองมันเป็นถิ่นตัวเองอะครับผมไม่นะครับเราก็จะไปกดเอ่อที่อื่นโดยว่าจะกดติดหรือไม่ติดไม่รู้แต่ว่ากดทุกตัวนะครับไม่เอ่อจะรอก็ได้หรือไม่รอก็ได้ส่วนใหญ่จะไม่รอนะครับก็คือเพราะว่าที่ไม่รอเพราะว่าอ่า ส่วนใหญ่งานมันจะน้อยเลือกไม่ได้คือถ้าเลือกอาจจะไม่มีตัวนี้มาอีกนะครับอาจจะมาอีกสักสิบนาทียี่สิบนาทีมันเสียเวลานะครับเราก็จะกดทุกตัวเมื่อกดทุกตัวได้ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปเข้าไหนเข้าเมืองออกนอกเมืองออกป่าอะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่บางคนที่มีประสบการณ์บ้างนะครับประสบการณ์เลยนะครับไม่ใช่บ้าง ประสบการณ์เยอะๆเลยคือเห็นแล้วปุ๊บใช่ไหมจะไหลไปปุ๊บเฮ้ยเห็นปุ๊บเฮ้ยหยุดมือทันอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะคนนั้นก็จะถือว่าอ่าไหลแบบคุมโซนได้นะครับก็คือว่าไม่ไปที่ป่าคือว่าไม่ไหลไปเพราะว่าป่ามันจะเป็นการที่อ่าไม่มีงานนะครับเข้าใจไหมไม่มีงานนะเดี๋ยวไปขยายความอีกคลิปหน้าแล้วกันหาหลายหลายคลิปหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่องมันจะเงียบนะครับผมก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับการไหลนะครับเขาจะอ่าอย่างเช่นคือออกกี่โมงนะใช่ใช่แปดโมงใช่ไหมออกแปดโมงเอ่อแล้วก็กำหนดเวลานะครับว่าเข้าบ้านตอนหกโมงก็คือ ในช่วงนี้คือไหลไปเลยไหลไปเรื่อยแล้วก็จะไปไหนก็ไปครับอาจจะตีเปล่ากลับบ้านหกสิบกิโลก็มีอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผมไหลไปเรื่อยเข้าไปในเมืองเข้าไปเอ่อลาดกระบังไป สุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนตอนตีเปล่ากลับก็ประมาณหกสิบโลนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละคือสายไหลก็คือว่ากดทุกตัวที่กดติดแล้วก็เขาจะพาไปไหนก็ไปนะครับยิ่งได้ตัวใหญ่ๆก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับผม ก็น่าจะ อ่ามีแค่นี้ละมั้งครับนะผมคิดไม่ออกแล้วว่าตอนนี้ <laughs> เออสายไหลสายไหลก็นั่นแหละครับไหลไปเรื่อยแล้วครับโอเคนะก็ประมาณนี้ <laughs> คิดไม่ออกถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เม้นต์มาได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมไม่โบกมือนะอายเขาคนคนเยอะมาก